คืนนี้ต้องหาที่นอนอีกแล้วครับ ว่าจะนอนจุดไหนดีที่มันฟินๆ ไม่เสียตังค์ด้วยฮู้ฮู้ ขึ้นข้างหน้าเลย น้ำเขาบอกว่ามันเป็นน้ำแมวนะครับ เพื่อนๆ ในที่สุดภารกิจ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย เยนก็สำเร็จ เหนื่อยเหรอครับ เดินขึ้นบันไดหลายขั้นใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นควรจะทิ้งเงินไทยไว้ในบัตร
เป็น Golden Week วันหยุดชาติของคนญี่ปุ่นเลย อ๋อ และสำหรับคลิปนี้นะครับ Nuying Young จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Japan Alps ซึ่งเราสามารถขึ้นได้ทั้งทางทากายามะแล้วก็นาโกย่านะฮะซึ่งเราจอดรถนอนเนี่ยเราไปทางนาโกย่านะครับครั้งนี้เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับน้องภูผาจริงๆนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเอาเด็กมาทำไม สี่ห้า ขวบมันจะจำได้เหรอในการท่องเที่ยวแน่นอนครับเขาอาจจะจำไม่ได้แต่บันทึกที่ลงอยู่ใน YouTube อันนี้จะมีทั้งเขาและก็เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อ่าและนี่ก็คือจุดจอดนอนของเรานะครับ พี่หญิงเก็บที่นอนเรียบร้อยหลับสบายไหมจ๊ะเมื่อคืน <laughs> สี่องศา หนาวมาก นี่ ผ้าเพื่อก็ตากกันอย่างนี้นะครับแต่แห้งไวอยู่เพราะอากาศไม่ชื้น ข้าวของเยอะมาก จริงๆถ้าเรารถแบบใหญ่เช่นรถตู้เอาผาดเวลไฟหรือโนอา ที่หลังคาสูงจะสะดวกกว่านี้นะครับแต่ราคาค่าเช่าก็แพงกว่านี้ทริปนี้เนี่ยเริ่มด้วยรถ ค่าเช่าราคาถูกที่สามารถพับเบาะเรียบและนอนได้ยาว เต็มตัวพี่หนูอ่ามันเลยเป็นอย่างนี้คันนี้เช่าสิบห้าวันเนี่ยกี่เยนนะ สิบสี่วันฮะ
เออเออหมื่นสี่เอ้ยแสนสี่
แสน แสนสี่หมื่นเยนซึ่งถ้าลองจิ้มรถตู้ดูอ่ะมันจะประมาณเด้งไปอีกสองแสนกว่าเยนนะครับแพงกว่าประมาณสองหมื่นอ่ะ มานี่พาไปดูบรรยากาศจุดพักรถ อันนี้ที่เราจอดนอนคือบริเวณด้านด้านหลังนะครับจะเงียบสงบหน่อยไฟไม่สว่าง แต่ถ้าเมื่อวานจอดโซนเนี้ยจะสว่างมาก ที่เห็นอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็จอดพักนอนกันนะครับตรงนี้เรียกว่า Roadside Station ฮาคุบะนะครับ มีห้องน้ำอยู่นู้นไกลๆสะอาดมีร้านค้าแต่ร้านค้ากลางคืนปิดนะ แล้วก็ นี่มีจุดชาร์จรถไฟฟ้าให้ด้วยนะครับที่ญี่ปุ่นจะมีจุดชาร์จรถไฟฟ้าให้จุดละหนึ่งหัวไม่เกินสองหัวซึ่งที่เนี่ยถือว่าเยอะที่สุดสองหัวตั้งแต่ไปนอนมา เมื่อวานเราจอดกะนอนตรงนู้นปรากฏว่าโห คนเยอะพลุกพล่านมากก็เลยย้ายมาตรงนี้นี่ ตั้งแต่นอนมาเนี่ยวันนี้ รถเยอะที่สุดใน roadside ที่จุดพักนอนนะครับ จอดนอนนะครับ เยอะมากๆ เยอะแบบเต็มลานเลย ทุกทีจะแบบโล่งๆ ชิลๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเป็น Golden Week วันหยุดชาติของคนญี่ปุ่นหรือยังนะฮะ เพราะวันนี้วันที่สามนะครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเลื่อนรถไปแปรงฟันหาข้าวกินอาบน้ำอาบท่านะครับ เสื้อซ้ำแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ หาที่อาบน้ำยังไม่ได้นะฮะ <laughs> และนี่คือห้องน้ำที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะฮะ เดี๋ยวแปรงฟันอาบน้ำท่าดูข้างๆห้องน้ำสวนอย่างสวยภูเขาสวยมาก น้องภูผาแปรงฟันรอเราแล้ว โอเคไหมครับ เก่งมากครับ อ่าล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อยนะครับ มื้อเช้าที่เซเว่นนะครับ เราเส้นทางมันไม่มีร้านอาหารอีกไกลเลยจากที่ search ดูนะครับ มื้อเช้าที่เซเว่นแต่บรรยากาศสนุกมากอ่ะ ดูสิ Golden Week อ่ะ โอ้โห ดูสิ รถสวยๆ วิวสวยๆ ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันที่เซเว่นนี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเซเว่นมีอะไรกินอร่อยๆไหม ซึ่งส่วนตัวพี่นุว่าเยอะมากทั้งขนม ทั้งของกิน โอ้โห วิวสวยมาก
เมื่อวานอ่ะเราลองกดอันนี้เลยแล้วกดไม่ได้ เราต้องเข้ามาตรงนี้ International Card Info
อืม
ปุ๊บ เขาก็จะถามว่ามันก็จะมีหลายอันเนาะเราก็เลือก International Card อีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกภาษาไทยนะคะ เขาก็จะบอกวิธี อ่ะเราก็ใส่บัตรเข้าไปเลย
อืม
ขึ้นภาษาให้เลือก ก็เลือกภาษาไทยได้เลยนะคะ อ่ะก็ถอนเงินกดถอนเงินได้เลย อันนี้ตู้ เอ ที เอ็ม เซเว่นนะ หมื่นเยนมีค่าธรรมเนียมร้อยสิบ สองหมื่นเยนขึ้นไปสองร้อยยี่สิบนะคะ
อืม
ก็ยืนยัน อันเนี้ยเมื่อกี้เมื่อวานอ่ะหญิงกดออมทรัพย์
งง
แล้วมันกดไม่ได้ เมื่อกี้หญิงก็เลยกดข้ามไปเลย
อ๋อ
ไม่เลือกไม่เลือก account แล้วก็กดใส่รหัสนะคะ
ไม่อยากรู้รหัสอ่ะ
เออ แล้วก็ยืนยัน อ่ะก็กดสามหมื่น
อืม
สามหมื่นไป แล้วก็กดยืนยันแค่นั้นเองมันก็เงินออกมาเลยนะคะ
อืม
นี่ได้มาแล้วสามหมื่นเยนนะ แต่ว่าเหมือนมันหายไปสี่ร้อยเยน
อืม
ประเด็นคือเขาดันอ่ะเขาดันแจ้งว่ายอดเงินเหลือเป็นไทยบาท แล้วเงินในใน account อ่ะ มันหายไปสี่ร้อยเยนเงินเยนที่เราแลกไว้อ่ะ
อืมเดี๋ยวห้องกลับมาที่ไปเที่ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่หายไปสี่ร้อยเยนจากยอดที่แบบเราหักลบแล้วอ่ะ
สอง เออ
หญิงเดาว่าเขาอ่ะหักเงินไทย หักเงินเยนที่มีในบัตรแปลงเป็นเงินไทย แล้วก็มาออกเป็นเงินเยนที่ตู้ นั่นหมายความว่าเสียสองเด้ง เพื่อนๆควรจะต้องเหลือเป็นเงินไทยไว้เพราะเขาจะหักเป็นเงินไทย โอเคไหมเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเสียโดนไปสี่ร้อยเยนค่าโง่ไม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 ่ใช่ค่าธรรมเนียมด้วยนะ
สี่ร้อยเยนก็เกือบร้อยบาทนะ
ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมสองร้อยยี่สิบเมื่อกี้ด้วยนะ อีกสี่ร้อยเยนเหมือนค่าค่าแบบแปลงค่าเงินไปมาอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องเรทย้อนไปย้อนมา อ่ะแต่เอาเป็นว่าฉุกเฉินก็กดได้
ใช่ เพราะฉะนั้นควรจะทิ้งเงินไทยไว้ในบัตรแค่นั้นแหละ เพราะเขาจะแปลงเป็นเงินไทยออกมาเป็นเงินเยน
นี่นี่ตู้ของเซเว่นเลยนะเซเว่นแบงค์เลยนะ ไปครับภูผาหิวใช่ไหมโอ้กินข้าวเสร็จกินยาคูต่อเลยครับ
ใช่ครับ
ยาคูญี่ปุ่นหน้าตาเป็นไงครับ โชว์เพื่อนๆดูหน่อย คล้ายกันไหมยี่ห้อยาคูเหมือนกัน ไม่ได้โชว์หน้าตัวเอง โชว์ยาคูเนี่ยขวดอะยื่นมา หน้าตาขวดเป็นไงครับ
หน้าตาขวดเป็นอย่างนี้
โอ้เออเออยี่ห้อยาคูเนี่ยอร่อยไหมครับ อร่อยกว่าบ้านเราไหมหรือเหมือนกันเลย
เออมันไซส์บ้านเราไม่เหมือนแบบนี้ครับ
อ๋อบ้านเราขวดเล็กกว่าทรงอีกแบบแล้วรสชาติล่ะครับ
ใช่ครับ รสชาติมันเหมือนเป็นเปรี้ยวๆนิดหน่อยอะครับ
อ๋อเปรี้ยวกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ดีใจไหมครับ มาเที่ยวญี่ปุ่น
ดีใจครับ
เอ่อฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง NUYING Young กับช่องเฮวิโกด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ครับออกเดินทางกันต่อครับ วันนี้ไปดูกันว่าพี่หญิงจะ
ครับผม
บ๊ายบายเมือง
พา
ไป
นี
พี่โนไปไห้ น
กำแพงหิมะ
กำแพงหิมะนะครับเขาเรียกว่า Japan Alps นะครับ ซึ่งบางคนมาแล้วอาจจะไม่ได้ดูนะครับ
อย่าเลยเซเว่นนะคะ
เพราะว่ามีพายุเข้าเขาบ่อยนะครับแล้วจะโชคด้วยนะครับ
อย่าเลยเซเว่นนะคะ
นี่ครับ ระหว่างทางที่เราไป Japan Alps นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็น staff นะครับ มาสอบถามว่าจะไปไหนมีแผนยังไงนะครับ นี่พี่หญิงกำลังคุยอยู่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Do today yeah yeah today return
นะครับ มันมีจุดจอดรถตรงนี้ด้วยนะฮะ
ちょっとちょっと
อ๋อสรุปเป็นไงครับพี่หญิง
ก็เขาบอกว่าลานจอดรถที่ ที่ใกล้ที่สุดของที่ขึ้นกระเช้าอ่ะ มันเต็มเขาก็เลยให้จอดลานนี้ แล้วเดี๋ยวเขามีรถบัสขึ้นไปส่ง ซึ่งไม่รู้รถบัสเสียตังค์หรือเปล่านะ
อืม
แต่ลานจอดนี้เสียตังค์น่ะพันพันเยน เออแล้วก็จอดนี้ก่อนก็ขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ โอ้ยลานจอดยังเสียตังค์รถบัสก็ต้องมีเสียครับ แต่ถ้าเราจะมานี่เขามีเจ้าหน้าที่นะฮะ ปึ๊บโบกไปทางนี้
แต่ข้างบนก็จอดอยู่ดี
โอ้โหนี่เป็นลายไปจอดนี่เลย ดีมากๆ เจ้าหน้าที่เยอะมากครับ
เก็บของ
โอเคเลย เยี่ยมมากเลยครับ Thank you
รถบัสจะมาส่ง
และนี่เราก็จอดรถตรงลานเมื่อกี้นะฮะ ที่มีที่โบกนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะให้ขึ้นรถบัสนั้นขึ้นไปบน Japan Alps ขึ้นไปบน Japan Alps นะครับ ดูการจัดลานจอดมีระเบียบเห็นอย่างนี้นี่ตีเส้นนะเนี่ย โอ้โห พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มันจะหนาวไหมครับ
ไม่หนาวครับ
โอเค action let's go Hi thank you นี่แล้วเราขึ้นรถบัสนะครับ ตอนนี้ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะฮะ ซึ่งปกติที่นี่เขาจะชัดเจนอยู่แล้ว แสดงว่า เป็นรถที่บริการให้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าลานจอดข้างบนเต็ม ไป let's go
นี้อะไร อันนี้ใส่แก้วนี่ อันนี้ที่วางอาหาร
นี่ตอนนี้อยู่ในรถแล้ว รถบัสที่จะไปส่งเราข้างบนนะครับ รถออกแล้วนะครับ ออกแล้วใช่ไหมชอบไหม เคยนั่งรถบัสครั้งแรกปะภูผา โอเค เดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาไปดูนะครับ ว่าข้างทางมีอะไรบ้าง ทันทันทันแท และมันคือต้นไม้ <laughs> นี่ครับพี่หญิงนั่งข้างหน้า เป็นไงครับ
ชิลๆเลยได้หลับแล้วเพราะไม่ต้องขับรถเอง
ปกติขับเหรอ
เออต้องลุ้นกับคนขับ
อืม ตรงนี้ลานจอดที่เขาบอกเต็มก็เต็มจริงๆ
อืม น่าถึงแล้ว
ขนาดเรามาเช้าแล้วเนี่ย
เออ สิบโมงไม่เช้า
นี่มาประมาณสิบโมงนะครับ มาถึง ก็เต็มแล้วเนี่ย
มาแล้วเก้าโมงแล้ว
ต้องมาถึงสักแปดเก้าโมงนะ เริ่มเห็นหิมะแล้วเห็นไหมยังมีหิมะเก่าอยู่นะ
ก็มีรูจอดนะ
ไอ้ตรงเนี้ยเจแปนแอลเนี่ยเขาจะเปิดช่วงประมาณ กลางเมษาถึงต้นพฤษภาโดยประมาณต้องคอยฟังประกาศจากทางการเขาอะนะครับ ไม่มีวันแน่นอน เขาก็ต้องดูความเหมาะสมของธรรมชาติ หิมะหยุดตกแล้ว แล้วเขาก็เคลียร์ทางได้ ยังเหลือหิมะเก่าๆอยู่เยอะอยู่นะเนี่ย นี่นะครับ ก็ไปซื้อ
ก็แบบไปช่วยดูด้วยนะว่ากี่บาท
ตั๋ว ตั๋วขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้รถบัสแล้ว โอ้ รถบัสฟรีนะครับ
รวมค่าจอดแล้วล่ะน่ะ
อ่า เจ๋งดี
อันนี้ก็ต้องกระจายมาก
นั่งมาประมาณสักสองโลสามโลได้ครับ ไปซื้อตั๋วข้างล่างกัน อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ ค่าขึ้นกระเช้าไว้ที่ตรงนี้ มูโรโดะสามพันหนึ่งสิบห้าเมตร ค่าขึ้นเนี่ย ผู้ใหญ่สองคนนะครับ สองหมื่นสี่พันหกร้อย ก็คนละหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยบาท
เล่นเอาเงินในบัตรไม่พอเลย
เยนเยนไม่ให้บาท ค่าขึ้นก็คือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าพันบาทอ่ะ
カード。
นี่ดีนะภูผาฟรี เด็ก
โอเค
สี่ขวบฟรีนะครับ ราคาสูงใช้ได้
โอเค
มันจะคุ้มกับที่เราขึ้นไปไหมต้องไป ดูกันไป
second floor โอเค thank you
ไปคันนี้เลยครับ
ที่นั่งแล้วเหรอ นี่แล้วเหรอ
เป็นรถบัสเหรอ
มันมีประมาณห้าหกต่อ มันเป็นบ้านบ้างกระเช้าบ้าง
บอก Tunnel Electric Bus อะ ค่าขึ้นคนละสองพันกว่าบาท โอ้โห
ฟ้าน้ำตาร่วงเลยอ่ะ สองหมื่นห้าสองหมื่นเท่าไหร่
อุตส่าห์ประหยัดอุตส่าห์ อุตส่าห์ประหยัดค่ารถมาตั้งนาน
ประหยัดมาทั้งทริป
นี่นี่นี่เขาจะเป็นอุโมงค์อย่างนั้นนะฮะ เนี่ย อุโมงค์ที่เราเข้าอยู่นี่เลยตอนนี้ รถที่เรานั่งมาเป็นรถไฟฟ้านะครับ นี่ Power with Heart เลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่คุโรเบะแดมนะ
จุดแรกที่รถจอด
อ่า
เพื่อนเพื่อนคุโรเบะเขื่อนใหญ่มาก
เชิญ
ถ้าเพื่อนเพื่อนมีกระเป๋าลากใบใหญ่มันมีตู้ฝากด้วยนะนั่นน่ะ
อ่า ไม่ต้องห่วง เอากระเป๋าลากมาได้นะครับอยู่ตรงโน้นตู้เขียวๆ
ใช่ใหญ่ใหญ่
นี่คลาสสิกป่ะ มีน้ำออกมาจากนี่ด้วย แล้วก็นี่ มีร่องน้ำหมดเลยตลอดทางไป พี่หญิงจะพาขึ้นไปดูเขื่อน
จิโร่
เป็นไรครับ เหนื่อยเหรอครับ เดินขึ้นบันไดหลายขั้นใช่ไหมครับ เออ
ดีนะย่าไม่มาด้วยเนี่ย ทุกคนครับ เตรียมพับกบ
ครับผม
เอ้ย พบกับ เหนื่อย
ทัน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 
โอ้โห ผู้คนมหาศาล
อ๋อพบกับผู้คนมหาศาล
ไปครับ
โอ้โห
เอ้า
มองไปทางซ้าย
โอ้โห โอ้โหทุกคน
เมื่อกี้เราเดินไปทางโน้นแล้วมั้ง โอเค ประหยัด ประหยัดมาทั้งทริปเพื่อตั๋ว สองหมื่นสี่พันหกร้อย เยนครั้งนี้นี่เอง
เฮ้ย อับดุลเฮ้ย โอ้โหสวบ โอ้โหสวบ นี่หิวน้ำหรืออะไร โดนบังคับ
อยากชิม
อ่า
โอ้เย็นมือ
เอาไปกินบ้าง
เย็นมาก น้ำเขาบอกว่ามันเป็นน้ำแมวนะครับเพื่อนๆ
ไป
ล้อเล่นล้อเล่น สันเขื่อนเหรอสันเขื่อนเหรอ สวยมาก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 ตรงนี้เขามีเจ้าหน้าที่นะครับบริการถ่ายรูปแล้วก็ไปปริ้นตรงนู้น คิดเงินนะ อ่าบริการดูดย่อยไม่ได้คิดตังค์ไม่ต้องห่วง อากาศดีเนาะไม่หนาวมากนะมาช่วงนี้
แต่อยู่ในอุโมงค์
แดดออก
ระวังเห็นหมี
นี่แต่แต่ว่าบัวเป็นลูกศิษย์ของทีเล็กกับบูชาของรักนะสงสงสัยว่าทีเล็ก
เดินเดินยากอยู่นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันชันมากแล้วก็แต่บันไดเขาดีนะแต่ว่าถ้าเข่าไม่ดีก็หลีกเลี่ยง ไม่ต้องเสียเงินมาเยอะเพราะว่าเนี่ยบันไดที่ลงที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ พอจะไปถึงตรงนู้นก็หัวเข่า คุณอาจจะเสื่อมไปก่อนซะได้นะฮะ แล้วก็ไม่เหมาะกับผู้ที่กลัวความสูงด้วยนะที่สูงมากเลยนะเนี่ยดูดิ ตอนนี้ถ้ากลิ้งตกไปก็ตายเลยเนี่ย เชี่ยน่ากลัวอยู่นะเนี่ย ดูดิ ดูเขื่อนดิ โอ้ นอนเดินชิดทางนี้ดีกว่าเสียว พอเราลงมาสักพักหนึ่งนะฮะมันจะมีจุด ที่แบบให้ซื้อของที่ระลึกแล้วก็น้ำอาหารบ้างอะไรเงี้ยนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็พักกันนิดนึงอย่างพี่หนูปวดเข่า ก็ พักเบรกนั่งชิลๆหน่อยนะครับสบายๆอากาศดีๆ อ๋อ
นี่ยังไม่ได้ฝั่งน้ำเลย
จริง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 พอ ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
ทางขึ้นรถรางไป
อ๋อเดี๋ยวจะขึ้นรถรางไปมูโรโดะแล้วครับที่เป็นความสูงประมาณ สามพัน กว่าเมตร สามพันสิบห้า เมตรมั้ง สามพันสิบห้าเมตรมั้ง
กรุณาไวๆนะครับทุกอย่าง
อ๋อมีรอบมีเวลา
เออถ่ายรูปไว้ก่อน
โอเค
นี่น่าจะขาไป
นี่ที่เราอยู่ตรงอุโมงค์นี้อุโมงค์นี้
เออเดี๋ยวไปขึ้นรถ
เดี๋ยวจะไปขึ้นตรงนี้ ไป let's go
รถรางออกนาทีศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์
อ๋อ มันจะมีสองแถวนะแบบนั้นแบบกรุ๊ปแถวขวาพวกทัวร์
มาทัวร์แล้วก็มา individual
แล้วก็ มาเองก็แถวนี้นะโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นข้างหน้าเลย bye bye คุโรเบโกะ
บาย
แล้วเรากลับทางนี้ไหมครับเวลากลับ
น่าจะใช่
แล้วเรากลับรถเรายังไงอะครับ
เดี๋ยวพี่พากลับครับ นั่งนานๆนึกว่าเห็นวิวอะ เป็นอุโมงค์ยาวๆเลยแบบนี้ เมื่อฉันนั่งรถไฟญี่ปุ่นและได้ภาษาจีน
ชันมากเลยนะเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ย
ชันสิ
ทำไมไม่มันไม่ได้เห็นวิวอะ
มันไม่มีวิวเลยครับเนี่ยอยู่ในอุโมงค์ ถึงแล้วนะครับ ขึ้นรถเมล์ต่ออ่าเมื่อกี้เราขึ้น cable car มาแล้ว
ครับผม
ตอนที่สองตอนแรกคือรถไฟฟ้ารถบัสไฟฟ้าตอนที่สองคือ cable car ตอนที่สามคือนี่ครับ ropeway ครับกระเช้า อ่าซื้อตั๋ว
เดี๋ยวเราจะไปให้สูงสุด
อันนี้ซื้อตั๋วราคาหมื่นสองพันสามร้อยเยนเนี่ยรวมไปกลับแล้วก็รวมทั้งหมดประมาณ สามสี่ ต่อที่ไปถึงภูเขา
เออ เออ
มุโรโดะ
เออ
จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปดูข้างบนอีกที
ยอดสูงสุดอ่ะ
อืมกระเช้ากัน
ขึ้นกระเช้าลงอีกกัน
คุโรเบไดเล่ นี่ชื่อจะยาวขึ้นนะ ชื่อสถานีอันนี้มี ไดเล่ได้ละ
บ๊ายบายเห็นไหมพี่โค้งคำนับด้วยนะ บ๊ายบาย
ไปแล้วเต็มตัววืบเต็มตัววืบ ว้าว
ว้าว
ว้าวมี
พี่อาดีเราเคยเดินผ่านตรงนี้ด้วย
ใช่ครับตรงไหนมีต้นไม้ที่ไม่มีใบแล้วเป็นฟืนนะมีรอยเท้าพี่ทันจิโร่แบบนั้นนะ
นี่พี่คนนี้
ขึ้น ropeway มาแล้วแล้วดูดิ ก็มีป้ายบอกหิมะหนาๆนี่คือ
เปิดประตู
ปิดประตูประตูปิดเลยอะทึบเลยอะ
เหมือนอยู่ในถ้ำหิมะเลย
ทำไมมันปิดเลย
ไปต่อไปเคยขึ้นรถเมล์อีก ไปขึ้นรถบัสกันอีก สี่ต่อนะสี่ต่อ ไปโมโรโดโมโรโด นี่ไง เรามาจากลานจอดขึ้นอันนี้นะครับ cable car ropeway แล้วก็นั่งรถบัสตอนนี้เรายังนั่งรถบัสไปจุดสูงสุดนี้นะครับ ไม่รู้ทำไมตรงนี้เปลี่ยนเป็นไฟสีฟ้าแบบหนึ่ง ถึงแล้วนี่คือมูโรโดะนะครับ ยอดเขาของเจแปนแอลที่นี่นี่เองโอ้ไปหาของกินที่นี่กันดีกว่า
ลงรถบัสมาแล้วเราถึงจุดสูงสุดของที่นี่แล้วครับ
นี่ถ้าจะไป Snow Wall Entrance ต้องไปอันโน้นอีกทีหนึ่งนะ
เที่ยว
เสียตังค์ไหมตรงนั้นยังไม่รู้
ไม่เสียแล้ว
อ๋อแล้วก็ขากลับก็กลับไปที่ gate นี้สีเขียวนะ
ถ้าลงฝั่งฝั่งนากาโน่นะ แต่ถ้าลงฝั่งโทยาม่าต้องไปสีสีน้ำเงิน
อืมอืมโอเคไปนี่ระหว่างรอนะครับ
ป่ะ
ที่จะไปเดินเล่นเราก็เติมพลังงานก่อนเพราะนี่ก็กลางวันแล้ว มีร้านอาหารอยู่สี่ห้าร้านนะ ร้านนี้ก็ราคาโอเคหน่อย ร้านอื่นแพงขึ้นหน่อย นี่พันหนึ่งร้อยเยนนะข้าวหน้าเนื้อ
อันนี้เป็นเหมือนสะดวก
ปลาซาบะหนึ่งพันเยน
พันท้วน มาเป็นกล่องสำเร็จรูป
รวดเร็วฉับไว เออ ก็น่ากินอยู่นะ
อืม โอเค
ร้อนหรือเย็นอะเย็น อืมแต่ของปลาร้อนนะเนี่ยพี่หญิงกินแล้วเป็นไงครับ อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
กินกินหอมไหม
อ๋อ อืม เนี่ย อืมก็เนื้อตุ๋นเนาะเป็นเนื้อตุ๋นอันเนี้ยอืมใช้ได้
อืม อร่อย
อยู่ท้อง
เออเย็นเหรอครับ
โอ้โหโหโห แล้วเราก็ออกมาที่
เอ็นทรานอันนี้
กำแพงหิมะ Snow Wall แล้วนะฮะ
อะไร
โอ้โห
ว่ายังไปเล่น
ได้ไปไปไป
ไปทางไหนเนี่ย
let's go และนี่คือกำแพงหิมะที่ค่อนข้าง สีสวย อมช็อกโกแลตโอริโอ
อ๋อ นั่งกินกาแฟ เอาไหมล่ะป๊าป๊า
อ่าไปสิไปไปอ๋อ นึกว่ามีกาแฟขายเป็นแค่ที่นั่งเหมือนพัทยา
เป็นแค่ที่นั่งให้แบบชมวิวเฉยๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามึงแต่มึงไปซื้อกาแฟมากินได้
ใช่
โอเคครับ ไป
เฮ้ย
<laughs> โอ้ สนุกไปเลยนะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ตรงไกลลิบๆแต่คนก็เดินไปกำแพงหิมะ ในที่สุดภารกิจ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย เยนก็สำเร็จ
คาใจมากค่าตั๋วคือใช้
เปล่าคือทริปนี้พี่นุ
ใช้มาทั้งทริปอะ
คือทริปนี้พี่นุประหยัดมากไงสำหรับหนึ่งหมื่นเนี่ย อยู่ได้ประมาณสามวันอะหมื่นเยนอะ
นาทีนะ
สิบห้า
ติดใจเลยแปลกดี อันนี้นี่คือเป็นแบบ แหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่า <laughs> คนเยอะมากที่สุดตั้งแต่มาช่วงนี้แล้วเนี่ย
น่าจะ top สุดในฤดูนี้แล้วนอกจากฟูจิ
อ่า วันนี้วันที่สามพฤษภาคมนะฮะ มันสามารถขึ้นมาได้สองทางนะก็คือจากที่เรามาก็คือนากาโนะใช่ไหม ใช่ไหมเรามาจากทางนากาโนะแล้วก็จากทางคายาม่า
ใช่นากาโนะ ทาคายาม่าทาคายาม่าจะ
โอเค ขึ้นบัสมา
ซับซ้อนน้อยกว่า
เออเพราะนั้นขาขึ้นเนี่ยนั่งรถบัสนี้มาก็จะได้เห็นกำแพงน้ำแข็งนี่เลย ค่อนข้างสวย ครับมุมนี้นะเวลาเราถ่ายรูปนะครับถ้าไม่มีคนสวยมากนะครับ
ร้าน
มุมนี้ก็สวยนะ
ทำไงเราจะลบคนออกได้อะ
ก็เดี๋ยววอนเพื่อนๆผู้มีความรู้ลบให้หน่อยติดเหรอครับติดเหรอ
ติดออกไม่ได้เหรอลูกโอ้้น่าสงสารนะ
โอ มานี่เถอะติงตองแล้วเรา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 เนี่ย
วิชาแข็งเหรอ
และนี่คือวันที่กำแพงน้ำแข็ง
สวยมากเลย
มีเกิดขึ้นมาได้จริงๆซึ่งถ้าเป็นช่วงปกติเขาคงปิดถนนนี้เพราะหิมะมันสูงเท่านั้นน่ะเท่านั้นน่ะเท่านี้
เออมันสูงมากเลยนะ
เออแล้วพอมันหมดหิมะตกแล้วเขาก็เคลียร์ถนน
อันนี้ยืนต่อคิวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่ Snow Wall นะแข็งแรงผู้ผา แพงหมัดพี่ทันจิโร่ นี่ฝั่งนี้ก็สวยนะครับดูท้องฟ้านะแสงดีวันนี้โชคดีนะ ไม่มีเมฆฝนเลยแดดดี นี่แหละคืออากาศที่สมควรที่สุด ในช่วงการมาดู Snow Wall ที่นี่นะครับ โมลูโดมูโลโดเขามูโลโดหรือโมโลโดโลโมลูโด สรุปจบเรียบร้อยดีนะครับก็เหมาะกับการมาช่วงนี้พอสมควรนะครับอากาศใช้ได้เสื้อชั้นเดียวก็โอเคอยู่นะครับหมายถึงเสื้อกันหนาวเนาะ เพราะมันไม่มีลมแรงนะครับ แล้วก็ค่าขึ้นก็อย่าคิดว่าแพงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่แพงหรอก รถไหลต่อมากแถมจะลงอีกไปกลับอีก แล้วคนเยอะมากอะ ขึ้นมาคุ้มค่าสวยสวยไหมครับผู้ผา สวยไหมครับ
สวยครับ
สวยครับไม่ไหวแล้วครับเออผู้ผาจะตายแล้วครับ วันนี้เรียบร้อยประสบความสำเร็จครับมาที่ Snow Wall
กดมาสามหมื่นเยนเมื่อเช้า
เพิ่งสอนคลิปกดตังค์อยู่เลย
กดมาสามหมื่นเยนเมื่อเช้าหมดเกลี้ยง
โดนไปสองหมื่นสาม
ของกินข้างบนก็แพง
โดนสองหมื่นเท่าไหร่
ได้แบบเท่านี้
เออคืนนี้ต้องหาที่นอนอีกแล้วครับว่าจะนอนจุดไหนดีที่มันฟินฟินไม่เสียตังค์ด้วย โอ้นี่คืออะไรอะภูผา
นี่คือรถที่ขนหิมะมาตั้งแต่ก่อน
โอ้โหอ่าปัจจุบันเขายังทำงานอยู่มีสองคันนะอันนั้นเป็นที่โกยตักออกนะครับเขาจะโกยออกด้านข้างส่วนอันนี้จะสีแดงเนี่ยดูดเข้าไปแล้วพ่นออกมาที่ปล่องนี้ครับพ่นเลยนะพ่นออกเข้าข้างทางจนเกิดเป็นกำแพงหิมะแบบนั้นที่เราไปเดินกันมาครับ บ๊ายบายเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบายครับ
subscribe ให้ NUYING YOUNG Channel ด้วยนะครับ
แล้วก็ Here we go ด้วยนะครับ
เยี่ยมเลย ว้าวกลับแล้วภูผา บ๊ายบาย ภูเขา
โอ้ย
เจแปนแอล โมรุโด ยอดเขาโมรุโด
ค่ะรอสักครู่นะคะ
โอ้น่าสงสาร อยู่ในสภาพนี้
วัวเป็นไข้
และพี่หญิงอยู่นี่ อ่ะนอนละ คืนนี้ เราจอดนอนกันที่จุดพักรถจุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็เหมือนเดิมครับ คนก็จอดนอนกันเยอะแยะเต็มไปหมดที่เห็นอยู่นี่ด้านหลังก็คือจอดนอนกันหมดนะฮะ ไปละคุณไนท์คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ เสร็จจากการเที่ยวเจแปนแอลแล้วค่อนข้างเพลียมาก เพราะว่าเดินทางเยอะ ภูผาสลบเลย ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคืนที่เที่ยวแบบสนุกสนานประหยัดงบค่าใช้จ่ายแต่สนุกนะครับ ไม่ลำบากเลย เพราะอากาศก็เย็น นะฮะ ถ้าเลือกรถที่กว้างกว่านี้ยิ่งสบายเพื่อนๆเลยนะครับ สุดยอดมาก